สอนกับจำเนี่ยคนละเบอร์กันนะ
ครับ
สอนเนี่ยเข้าหูนี้ออกหูนี้
อืม
แต่จำเนี่ยไม่มีลืม
ครับ
ไอเนี่ยเก่ง
ครับ
ไอเนี่ยเก่งไอเนี่ยเก่ง
อ่า ครับ
มันถึงมีน้อยคนไง
อืมครับ
ซุ้มหนึ่งมีคนหนึ่งอะไรเงี้ยก็ว่ากันไป
บางทีบางอำเภอเนี่ยมีคนเดียวคนเก่งใช่ครับ
คนเดียว ถ้าแม่งเก่งหมดนะ
อ่า
เย็ดแม่งมือน้ำรอบประเทศ
<laughs> ครับสวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับท็อประกาใจครับหลังจากที่ห่างหายไปต้องบอกได้เลยว่าประมาณ 4-5 ปีนะครับเทปนี้ก็ถือว่าเป็นเทปแรกแล้วก็กลับมาพร้อมกับรายการท็อประกาใจ แชนแนล นะครับตอนนี้ก็มาพบกับยอดมือน้ำท่านแรกถือว่าเปิดกล้องเลยนะครับก็ท่านนี้ก็หลายๆท่านเด็กรุ่นใหม่อาจจะ ไม่รู้จักนะครับแต่รุ่นเก่าๆนี้ไม่มีใครไม่รู้จักบอกได้เลยนะครับวันนี้อยู่กับอาจารย์โมแปดริ้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์นี่ครับนี่ตัวจริงเสียงจริงอาจารย์โมแปดริ้วชื่อจริงชื่ออะไรครับ
ผมกิติจิตไพบูลย์
นี่ครับ ที่ชาวไก่ชนเรียกกันว่าอาจารย์โมแปดริ้วนะครับแต่ชื่อจริงชื่อกิติ
จิตไพบูลย์
จิตไพบูลย์นะครับ
แล้วมีเมียคนเดียวด้วย
มีเมียคนเดียวด้วยวันนี้สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็เทปเก่าๆเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วผมเคยมาสัมภาษณ์อาจารย์นะครับก็เทปนี้เป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่มานะครับเทปแรกนึกถึงอาจารย์ก่อนเลยด้วยความอยากให้ถ่ายทอด วิชานะครับถ่ายทอดประสบการณ์ที่ในการเลี้ยงไก่แล้วก็การทำน้ำต่างๆที่ ยืนหยัดได้มาถึงทุกวันนี้นะครับก่อนอื่นเลยเริ่มแรกเลยเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า
บอกให้รู้ตัวหน่อย
จุดเริ่มต้น ที่อาจารย์มาชอบไก่ตั้งแต่เด็กเลยมาชอบไก่ได้ยังไงครับ
เราเล่นตั้งแต่เด็กตั้งแต่เด็ก
ครับผม
เราตั้งแต่เด็กอ่ะไม่รู้นะเราเล่นตั้งแต่ไหร่ไม่รู้แต่ว่าจำความได้นี่เราก็เล่นเด็กแล้วก็เป็นเด็กอ่ะ
ครับ อืม ครับ
พอเริ่มไปก็ไปกับพ่อตามพ่อไป
อ๋อจริงๆก็คือพ่ออาจารย์เล่นไก่อยู่แล้วโอ้โหถือว่าเป็น
เล่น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  เล่น
ทอดมาเลย
เล่นเป็นทอด
ครับ แล้วอาจารย์ก็ตาม
ตาม
พ่อไป
ไป
ครับ
ไหนเราก็ไป
ครับ
ดู
มาเล่นจริงจังแบบว่ามาทำน้ำทำอะไรเนี่ยเมื่อไหร่หรือว่าไปแรกๆก็ไปถือน้ำให้พ่อ
สมมุติว่า ถ้ากูจะคุยมากไหมว่ากูไม่รู้นะ
คุยเลยคุยได้เลยคุยได้เลยครับ
เพราะว่าเราอะถ้าแปดริ้วนะ
ครับ
อายุ12เนี่ย คาบมีดแล้ว
โอ้
ไอ้ที่ว่าถางตาเราต้องตัด
คือไม่โกนอ่ะไม่ไปไม่ครับ
เราอะ คาบมีดตั้งแต่เด็กจนบางคนบอกว่าพ่อนะพ่อชื่อลุงอ้ว
อืม ครับ ครับ
ไอ้ฮะมีเด็กอยู่คนลูกชายลุงอ้วใจกล้า ทำอะไรเงี้ย
คือพูดง่ายๆหมายความว่าคือคนรุ่นเก่ารุ่นสมัยรุ่นพ่อๆเนี่
รุ่นพ่อเขาจะคุยกันว่า
ยรุ่น
มันมีเด็กอยู่คนนึง
ครับ
ลูกลุงอ้ว มันใช้ได้นะ
อืมเด็กคนนั้นก็คืออาจารย์เนี่ยแหละ
มันใช้ได้ เราเนี่ยเราเป็นคนพูดง่ายว่า
ครับยังไงต่อ
ไอ้เรื่องแบบนี้มันอยู่ที่ การฆ่าการกล้านะ
ครับ ครับผม
แล้วก็จำแล้วกล้าแค่นั้นแหละเราก็เริ่มเรื่อยมา
อืม อืม เริ่มจากนั้นมาเลยตั้งแต่อายุ12ก็นี่ป.6
ก็เริ่ม
เอง
ฮะ
อืม
12นี่เริ่มจะหยิบผ้าในบ่อนแล้วนะ
ครับผม
แต่ไอ้ถ้าเช็ดน้ำนี่แม่ไม่รู้นุ่งเกงยังไม่รู้นะแต่เช็ดน่ะ เราตั้งแต่เด็กอ่ะตั้งแต่เด็ก
อ๋อเริ่มตั้งแต่เด็กเลยแต่หมายความว่าที่ทำน้ำอ่ะทำแผล
เนี่ย
ตั้งแต่ประมาณ12
12เนี่ย
แล้วอาจารย์มีใครสอนไหมหรือว่าเราก็
ไม่มี ท็อปนะกูจะบอกให้
อ่า
สอนกับจำเนี่ยคนละเบอร์กันนะ
ครับ
สอนเนี่ยเข้าหูนี้ออกหูนี้
อืม
แต่จำเนี่ยไม่มีลืม
ครับ
เพราะจำเนี่ยมึงไปดูมา
อ่า
แล้วมึงจำมึงชอบมึงถึงจำมา
อืม อืม
แต่ถ้าสอนน่ะมันก็ออกไปเดี๋ยวมันก็เลยไป
คือก็ลืมไป
ลืมไปแต่ถ้าจำเนี่ย
พอ อ่า
ไม่มีลืมเพราะถ้าไม่ดีมึงจะจำไปทำไม
ครับ ใช่ใช่
ที่มึงจำมาเนี่ยของดี
อ่า
นึกในใจโอ้ดีนี่หว่าแล้วมึงก็จำไป
อืม อืม
แบบสมมุติกูกับมึงเนี้ย
อ่า
ทำไมกูจำมึงได้
ครับ
กูว่ามึงดีไง
ครับอืม
ถ้ามึงเป็นคนที่แบบนี้สอนกูมาไอ้ท็อปมันดีแต่กูไม่ชอบกูลืม
อืมเพราะไม่อยากจำ
คนเรา นั่นแหละมันไม่อยากจำการเป็นมือน้ำไก่ทุกคนเดี๋ยวนี้ชอบถามกูว่า
อืมสิ่งไม่ดีไม่อยากจำ อ่า
จารย์ไม่สอนอย่างนั้นไม่สอนงี้
ครับ
กูไม่รู้พูดไงแต่กูบอกว่า
อ่า
สอนกับจำเนี่ยอย่างที่อธิบายให้ฟังเกี้ย
ครับอ่า
คนละอย่างกัน
อ่า
ที่เขาสอนกันปะกูไม่ได้เอ่ยถึงใครนะ
ครับครับ
นี่เป็นใจกูที่มึงถาม
อ่าที่อ่าครับผม
ที่เขาสอนกันโคมๆอ่ะ
ครับ
ถ้าแม่งเก่งหมดนะ
อ่า
เย็ดแม่งมือน้ำรอบประเทศ
<laughs> แล้วตอนนี้มีแต่มือน้ำไม่มีไก่
เอ้ยไม่ไก่หรอก
<laughs> ไม่มีใครแพ้ใครเลย
ไอ้เขามาเขาสอนกันที 30-40 นี่คนที่เก่งทุกวันนี้ท็อปมึงเดินไปดูดิ
อ่า ครับ
เก่ง ไอ้เนี่ยเก่ง
ครับ
ไอ้เนี่ยเก่งไอ้เนี่ยเก่ง
อ่า ครับ
มันถึงมีน้อยคนไง
อืมครับ
ซุ้มหนึ่งมีคนหนึ่งอะไรเงี้ยก็ว่ากันไป
บางทีบางอำเภอเนี่ยมีคนเดียวคนเก่งใช่ครับ
คนเดียว ไก่อำเภอนี้ตีต้องไปตายคนนี้มามันเก่ง
อืม ครับ
และคำว่าเก่งอีกอย่างที่ท็อปพูดเนี่ย
ครับ ครับ
อย่าคุยว่าเก่ง
อ่า
ถ้าคนคุยว่าเก่งอ่ะ <laughs> ไม่เก่งหรอก
ทำไมอาจารย์
แต่คนถ้าจะเก่งต้องมีคนกระซิบกัน ไอ้ท็อปมึงดูไอ้แว่นนี่แม่งเก่ง
อืมพูดง่ายต้องมีคนยอมรับ
เขาซุบซิบกันเอง
อืม
มึงไม่ต้องตีระฆังหรอกว่าเฮ้ย
เออ
ไอ้แว่นนี่แม่งเก่งไอ้แว่นมันตีมันเองอ่ะ
ครับ
ไม่เก่ง
ไอพวกที่คุยตัวเองเก่งเนี่ยไม่ค่อยได้เรื่องอ่ะใช่ไหมอาจารย์
แต่เขาอาจจะเก่งนะแต่ในกลืนกู
อ่าครับผม ต้องคนยอมรับ ให้คนพูดเอง
อย่างสมมุติว่า ท็อปเนี่ยทำอะไรก็แล้วแต่
ครับ อืม
ท็อปบอกโหจานผมเนี่ย เก่งอย่างงี้
ครับ
แต่กูคนที่เขายืนดูมึงอยู่ไม่มีใครพูดมึงเก่งสักคน
ครับ
แต่มึงทำอยู่แม่งซุบซิบกัน ไอ้ท็อปแม่งเก่งเว้ย
อืม
นี่เก่ง
คือแสดงว่าคนยอมรับนะครับอืม
นั่นเก่ง มือน้ำ
อืม
หรืออะไรก็แล้วแต่ ที่เก่ง
ครับ
เมื่อกี้เราวนไปถึง
อายุ12
แล้วก็เลื่อยมา
ทำแผล อ่า
อย่างเราเนี่ย
อ่า
เราไม่คุยว่าเราเก่ง
ครับ
แต่คนนะรอบๆข้างเขาบอกว่า โมมันเก่งนะ
ครับอืม
กูไม่เคยไปแหกปากบอกใครนะว่ากูเก่ง
ใช่
แต่คนบอกโมเก่ง
คือยอมรับคนยอมรับ
ก็มึงคิดดูตอนที่กูก้าวขาไปอยู่ที่มึงเคยถามกูอ่ะ
ครับอ่า
กูไปอยู่กับนายมศักดิ์อ่ะ
ครับ
กูไม่ได้คุยนะเนี่ย
ครับ
ถ้ากูไม่นั่นจริงนายจะเรียกกูไปเหรอ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
นายดูเรา
ตอนนั้นก็คือระดับประเทศ
หรือเขาอาจจะชอบไม่รู้นะ
ครับ
ชอบในที่เราทำที่อะไรเงี้ย
ใช่
อันนี้ก้าวขาเข้ามาแล้ว
อืมเดี๋ยวต้องอ่านนี่ก่อนคือ
ให้น้ำ
ให้น้ำ12เนี่ยที่บอกอ่ะพอคนยอมรับหมดแล้วคือแถวพูดง่ายๆคนแถวแปดริ้วเนี่ย
รู้จักนะ
ยอมรับแล้วว่าเด็กคนเนี้ย
ใช้ได้
ใช้ได้เลยแล้วตั้งแต่12นี่ก็ทำมาตลอด
รู้จัก ทำ
ทำมาแล้วยังไงต่ออาจารย์ที่แบบมาจริงจังเลยมาเริ่มเลี้ยงจริงจังเนี่ย
เฮ้ยไอ้เรื่องเนี้ยนะ
อ่า
ไอ้การเลี้ยงเนี่ยเราก็เลี้ยงมาตลอดตั้งแต่เด็กนะ
อ่า อ่า
เลี้ยงไก่เราไม่ใช่ว่าจะออกไปเล่นอย่างเดียวหรือให้น้ำเดียวเปล่าเลยเราเลี้ยงเรามา
อ่าครับผมครับ
เราไม่เคยที่จะสนใจที่ว่า ตีแล้วจะต้องไปอย่างนั้นงี้ไม่ใช่นะ
ครับ
เราทำของเราเราเลี้ยงของเราเรื่อยมาเล่น
อืม ก็เลี้ยงกับพ่อมาตลอดเลยอ่า
อ๋อเสร็จแล้วก็ จนโตนะ
อ่า พอเริ่มเป็นวัยรุ่นวัยรุ่นเลยดีกว่าพอเริ่มวัยรุ่น
ประมาณ17
ครับ
16 17เนี่ยนะโตแล้วเริ่มมีคนมารับแล้ว
อ่า อ่า
หมายถึงเขาดูเราอาจจะว่า มันดี
อ่าครับผม
มันเก่งอะไรเงี้ยก็มารับไป
ครับ ตอนนั้นก็คือเป็นมือน้ำรับจ้างหรือว่าเริ่มอืม
มือเริ่ มจะเป็นมือปืนแล้ว
อ่าอ่า
เริ่มจะเป็นมือปืน
แล้วยังไงต่อครับ
ก็บางทีพ่อก็ถามกับคนที่มารับ
ครับ
เฮ้ยมันเก่งจริงเหรอเขาก็บอกว่า
พ่อยังไม่เชื่อ
เขาก็บอกว่า มันก็ดีนะ
ครับ
เพราะพ่อกูไม่เคยไว้ใจกู
<laughs>
พ่อกูเอาไก่ไปตีเนี่ย
ครับ
พ่อกูเปรียบ
อ่า
ไม่ได้คู่
ครับ
พ่อกูไก่มาเก็บ
อืม
ไปกินข้าว กูมาคว้าไปได้คู่
<laughs>
กูทาเดือยมาแล้วพ่อกูถามตีตัวไหนเพราะไก่ตัวนั้นไง
เออ
เนี่ยตั้งแต่วันนั้นเลยมา กูโดนดุไอ้เรื่องเปรียบเล็ก
อืม
หมายว่า เราไม่ได้เรา
เราวัยรุ่นด้วยนะอยากอ่ะกำลังซ่าเลยกำลังร้อนวิชาอืม
ปรับตัวใหม่
อืมพอตั้งแต่17 18นี่ก็คือเริ่มเรียกเริ่มแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มมีคนมา ชอบเราเริ่มมารับมาใช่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 
มาทาบทามตลอด แล้วไปยังไงต่อครับเส้นทางต่อไป
ก็ไม่มีอะไรนะไอ้เรื่องเนี้ย
อ่า
เราก็จะ ให้น้ำ
ครับ
เลี้ยงก็เล่นอยู่กับพวกกับพ้องอะไรเงี้ย
อืมครับผม
เสร็จแล้วก็มา
อืมพอ
อย่างเมื่อเองเนี้ย
ครับ
เดี๋ยวก็ถามว่านี่เราพูดถึงการคัดไก่
เดี๋ยวพอเริ่มเดี๋ยวไปเป็นขั้นตอน
เริ่มแล้ว
ตอนนี้ก็คือ
เราเริ่มจะเป็นมวยแล้วเริ่มจะเป็นมวย
17 18เนี่ยเริ่มมีคนมา
เออเออเออ
จ้างแล้ว
เออ
มาอาจารย์ช่วยไปทำน้ำให้หน่อย
เออเออ
พอเริ่มคล่องเริ่มอะไรแล้ว
อืม
ทีนี้เราก็เริ่มมา เริ่มเลี้ยงเองไหมอาจารย์เริ่มเนี่ย
หามาหา ก็เริ่มแบบเข้ามาแล้วหาเข้ามา
คือทำซุ้มมาตั้งแต่เด็กๆที่บอกตั้งแต่พ่อทำมาเลย
เข้ามา พ่อก็ทำอยู่
ทีนี้ก็เลย มาถามขั้นตอนการ
เออ
คัดไก่เข้าซุ้มดีกว่า อาจารย์มองยังไงเกี่ยวกับไก่ที่นำมา
กับไก่ที่เราต้องเอาเข้า
เข้าซุ้ม
มัน แม่ท็อปแบบนี้มันเป็นเรื่องอะไรที่แบบ มันฟ้างนะที่ถามมาเนี่ยมันก็มีคำตอบ
ครับ อ่า อ่า
แต่ว่า แน่ๆ
อ่า
เดี๋ยวนี้นะสมัยนี้หลักก็คือที่เขาทำกัน
ครับ ครับ
หรือเราทำ พ่อหลักแม่หลัก
อ่า
ก็คือว่า พ่อต้องงี้
อ่า
แม่ต้องงี้
ครับ
ก็จุดที่เราจะต้องไปคัดไก่ใหม่นะไก่ใหม่
อืม ครับ
ก็จะต้อง มีเชื้อสาย
อืม
ไม่ใช่ว่าเราขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปแล้วเราไปเจอเราไปจอดซื้อเนี่ยมันก็มีเก่งแต่ว่า เราว่ามันจะน้อยอ่ะ
น้อยอืม
แต่ถ้าเป็นหลักไอ้ท็อปมึงฟักอยู่เงี้ย
ครับ
จานมาดิเนี่ยผมมีงั้นงี้เราก็ไปดู
อืม อืม
ทีนี้เริ่มสายนะนี่หนึ่งแล้วก็
อ่า
รูปร่าง
ครับ
ก็ไม่ใช่ว่ารูปร่างดีแล้วจะเก่งหมด
อืม
แต่ว่าก็เป็นสรีระของไก่ ที่เราสัมผัสมา ไก่เก่ง10 ตัว
ครับ
อย่างน้อยๆต้องสวย7 ตัว
พูดง่ายต้องสวยต้องลักษณะดีอ่ะอ่า
รูปร่าง อะไรดี 7ตัว
ครับผมอืม
มันก็มีแค่เก่งเยอะแยะแต่ว่า
ครับ
หลักๆอันนี้ก็คัดเข้ามา
ครับ อืม คือสายเลือดลักษณะ
สายเลือดลักษณะ
อ่า
ทีนี้ การปั้ม
อ่า
อันนี้ก็ การดู
อ่า
ว่า ดีไม่ดีเก่งไม่เก่ง
ครับ ครับ
อันนี้มันเป็นอะไรที่แบบว่าท็อปเอ้ยมันจะเป็นการที่ว่า คนเนี่ยมันจะ ความคิดสมองมันจะไม่เหมือนกัน
ครับ
อย่างท็อปอาจจะชอบ แอบแล้วตี
อ่า
ไอ้แว่นอาจจะชอบกอด
อ่า
ตี
ครับ
หรือว่าไอ้นี่ชอบไงงี้ ผมถึงว่าไอ้เรื่องการคัดไก่เนี่ย
อืม
มันจะอยู่ในกลืนของคุณที่จะเอามาเลี้ยง
ครับ
อย่าไปถามเขาว่าไอ้งั้นนี่ ไปดูเอง
อืม
การคัดนะท็อป
ครับ
แล้วก็เลือกมา
อืม
ที่เราชอบ
ครับ
ไก่อะถ้าเราเป็นคนเลี้ยง
อืม
ถ้าเราไม่ชอบ
มันก็ไม่อยากเลี้ยงใช่ไหม
มึงเอามาให้กูเลี้ยงกูก็ไม่เลี้ยงแต่ถ้ากูชอบกูก็เลี้ยงได้
ใช่อาจารย์ แล้วในการที่อาจารย์บอกว่าเก่งไม่เก่งของอาจารย์เนี่ยมันต้องยังไง
หลัก
ที่
ตีถูก
ตีถูกอย่างแรกเลยตีถูกครับ
นะ ตีเจ็บ
ครับ
ป้องกันตัวเป็น
อืม
ไม่ใช่ว่ามึง ซัดเขาอย่างเดียวแล้วมึงก็เปิดหลาเข้าไป
อืม
มันเป็นไปได้
ครับ
หรือในใจเรา
ครับ
ที่เราเลี้ยงเนี่ยเราชอบเลยเนี่ย
อ่า อ่า เอาที่อาจารย์ชอบเลยเป็นยังไง
ไก่ตีมัน
ตีมันคือตียังไง
ตีมัน ของมันนะโดนเราตี
อ๋อตี
เร็วตีมัน
คือ ก่อนที่อาจารย์จะจับเข้ามาเลี้ยงเนี่ยคือต้องดูอย่างนี้เลย
เร็ว
เร็ว
เราเนี่ยเป็นหลักที่เป็นคนว่า เร็วอะ ท็อป อะไรก็แล้วแต่
ครับ
สู้เร็วไม่ได้
อืม
นะแต่ยังไงก็แล้วแต่เราตีก่อนมัน
ครับ
นี่เราคุยกัน
ครับ
เราถามกัน
อ่า
ท็อปถามว่า ผมชอบแบบไหนผมบอกผมชอบไก่เร็ว
อ่าก็คือเอาความรู้สึกของอาจารย์คนเราไม่ชอบไม่เหมือนกันอย่างที่บอกใช่ใช่ครับ
ไม่เหมือนกัน บางทีเนี่ยพอเราบอกกับท็อปว่าเราชอบไก่เร็ว
ครับ
แต่อีกคนมันมาพูดกับเราว่ามันชอบไก่แข้งอันนั้นเรื่องของมึง
ครับ
แต่นี่มึงถามกูไงว่ากูชอบ
ใช่แข้งเร็วตีก่อน
กูก็บอกว่า <laughs> เร็วตีก่อน
อืม ของอาจารย์คือชอบเร็ว
เร็ว
แล้วก็ป้องกันตัวดีอ่า
ดี แบบมวย
หมวดมวยเลย
ออกอาวุธหลบเป็น
ครับ อืม
ไม่ใช่ว่าเตะแล้วเขาเตะ
กระดูกโครงสร้างต้องดี
ดี
แล้ว พอเริ่มอย่างนี้แล้วเอาแบบเริ่มที่จับมาเลี้ยงเลยคืออาจารย์จับมาเลี้ยงเนี่ยประมาณกี่เดือนคือรู้แล้วว่าไอ้ตัวเนี้ยสมมติอยู่จากฝูงใช่ไหม
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
อยู่จากฝูงปุ๊บ
เข้าซุ้ม
เอาเข้าซุ้มเนี่ยเราดูแล้วลักษณะดีเฮ้ยไอ้นี่สายเลือดดีตอนนี้เอาเข้าซุ้ม
เข้าซุ้มแล้ว เข้าซุ้ม
เข้าซุ้มเนี่ย
เราเนี่ย
กี่เดือน
สมัยนี้นะ
ครับ
กับโบราณไม่เหมือนกันเว้ย
ครับ
สมัยไก่โบราณเนี่ย
ครับ
มันโตช้าหรือไงไม่รู้นะหรือว่าคนโบราณเขาคือโบราณ
อืม ครับ
ต้อง9 เดือน10 เดือนเขาจึงจะจับมาเข้านะ
อ่า
หางนี่จะสุดจะอะไรก็ว่ากันไป
พูดง่ายคล้ายๆว่าสุดปีกสุดหางครับ
แต่สมัยเนี้ย หางแค่เนี้ย
ครับ
มาแล้ว
อืม
เอามาชำกันไว้แล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่า
อืม
อย่าบอกเลยกี่เดือน
ครับ
นี่ก็มีตั้งหลายตัว
อืม
อ่อนๆเนี่ยแต่มาเตะดูเราชอบ
อืม ครับ
ก็เขาน้ำไว้
อืม
เขาน้ำรอเวลาเลี้ยงไม่ได้ไปตีกับเขา
อืม
7-8 วันเอ้ย10 กว่าวัน20 วันก็เตะดูทีคือรออายุรออายุแต่โบราณน่ะ
เตะนวมดู
อย่างน้อยๆก็9 เดือนแล้ววะ
9 เดือน พูดง่ายปีกหางเริ่มจะสุดแล้ว
อายุดี อะไร แต่สมัยนี้
แต่เดี๋ยวนี้ไม่เลย
เอะอะมันก็ลอก <laughs>
พอเริ่มโตรู้ว่าเป็นหนุ่ม ลักษณะดีทรงดีเราก็เริ่มมาเช็ดน้ำทำตัว
ก็เริ่มมาเพราะเราไม่ได้ไปคิดตีกับใครนี่
อืม ครับอืม
เอามา วอร์มไว้
อืม
มันดีเว้ยเราเตะลองมันอ่อนๆแล้วก็มันเก่งเว้ย
ครับ อืม
เก่งก็ช้ำไว้มันมีที่ช้ำไว้สุ่มครอบไว้
อืม ก็คือเอาจะมาให้กับสำหรับรุ่นใหม่เลยเรามา แบบรู้ลึกเลยดีกว่าเอาตั้งแต่ จับเลี้ยงเลยนะครับเริ่มแรกพอตัวเนี้ย
เลี้ยงแล้ว
มันผ่านแล้ว
เอาละ
อาจารย์มองแล้วว่ามันโอเคแล้วเริ่มแรกเลย
เลี้ยง
วันแรกเลยทำยังไง
จะตี คิดว่า ต้องเลี้ยงตีกันแล้วตัวเนี้ยนะเก่งแล้ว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 
คือ เก่งแล้วเก่งแล้ว
ก็ไม่มีอะไรท็อป
ครับ
เลี้ยงอะนะ
ครับ
แห่งถามแบบนี้มึง แย่มากเลยมึง
<laughs>
เลี้ยงไก่
ครับ
ก็มีน้ำมาขันหนึ่ง
ครับ
กูคุยเดี๋ยวมันจะถีบกูเลย
อ่า
มีน้ำมาขันหนึ่งเอาผ้าจุ่มมันก็เช็ด
ครับ ครับ อ่า
ตากแดดอะไรเงี้ย
อ่า
นี่คือเลี้ยงแต่
อ่า
เราเลยเรื่องเลี้ยงไปเลยเพราะเลี้ยงเนี่ยมันต้องทำเหมือนกันหมด
ครับ อืม
ก็ทำแบบที่เราทำกันนะ
อืม
แต่ทีนี้เรามาวกถึงว่าพอเริ่มเลี้ยง
ครับ
เรื่องกินนี่ป่ะ
กินอ่า
ไก่ชนเนี่ยเราจะทำยังไงเกี่ยวกับ
ครับ
การบริหารการกินของมัน
อ่า
พูดง่ายๆเว้ยท็อปเว้ย
ครับ
นักมวย
อ่า
กินข้าว
ครับ
ต้องมีกับข้าว
อืม
ไก่ชนน่ะ ถ้ามึงลองให้มันเจี๊ยะข้าวเปลือกอย่างเดียวนะ
ครับ
ขอโทษ ไม่ได้หรอก
ไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์
มันก็ต้อ งกินกับข้าวด้วย
อืม
เพราะมันก็จะมีปอดไปไส้พุงเหมือนคนหมดทุกอย่างอวัยวะการเหมือนหมด
อืม ครับมันก็ไปเสริมส่วนต่างๆ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีกับข้าวให้มันด้วย
อืม
อย่างเนี้ยอย่างที่เนี้ย
ครับ
เราลงมาจากบ้านเนี่ย
ครับ
ผ่านโต๊ะกินข้าว
ครับ
เมียทำอะไรว่าเราก็จะเปิดดู
อืม
โอ้โหวันนี้ปลานิลตัวเบ้อเร่อเลยทอด
อืม
จิกเมียไปเลย
อืม
ต้องไปห้ามกิน
อ๋อ
พูดง่ายๆเลยท็อป มีอะไรห้ามกินอ่ะ
ครับ
มึงไม่ต้องเจาะจงว่า ต้องกินไอ้นี่แล้วดีแล้วเงี้ยไม่ใช่
คนกินอะไรมันก็กินได้เหมือนกันอ่ะ
เอาเหมือนกัน
อืม
บางวันเมียกูเจียวไข่ไว้กู <laughs> ล่อม ไข่กินบางวันเมียกูผัดพริกอ่อน
ไม่น่า อืม
กูไปเขี่ยวตะหมูมา
โอ้ไม่น่า
มัน
เมียอาจารย์บอกนึกว่า ผัวกินข้าวเก่งไม่ใช่เลยที่แท้ไก่
ใช่ ใช่ เอาจริงนะท็อปนะ
อะโธ่
ฮะมึงนึกถึงหลักให้ดีๆส่วนไอ้เรื่องแบบเนี้ยเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มันเป็นอาหารเสริม
ครับเสริม
แต่หลักต้องมี
ครับ
เรื่องการกิน
อ่า
นี่กินแล้วนะ
อ่า
บางคนมาดูเรา เฮ้ยจาน <laughs> ไม่กินมะเขือเทศเหรอวะ ตอนกูเด็กๆอ่ะกูก็ต่อยมวยนะพี่ชายกูจับให้ต่อยมวยกูไม่ค่อยเก่งอ่ะ
ครับอืม อืม
แต่ว่า ไอ้กู ไม่เคยเห็นพี่ชายกูมันซื้อมะเขือเทศให้กูแดกเลย
<laughs>
ซุ้มนี้มันแดกมันบอกมันกินมะเขือเทศ
เออ ผิวดีไงเออ
เรานึก แล้วกูไม่กิน
ครับ
มันถามทำไมไม่กินบอกก็กูเด็กกูต่อยมวยอ่ะ
อืม
พี่กูไม่เห็นซื้อมะเขือเทศให้กูแดกเลย มันซื้อไข่ซื้อนมซื้ออะไรกูกิน
ครับ อืมโปรตีนโปรตีนอืม
ไอ้บางคนก็มีงี้เว้ยแต่
ครับ
มาถึงบอก จาน ไม่เห็นกินแตงกวาเลยกลางวัน
ครับ
มึงรู้ไหมกูไม่รู้จะพูดอะไรกับมัน
อืม
กูบอกกูถามมึงจริงวะไอ้ท็อป
ครับ
ตอนมึงมีลูก
ครับ
มึงเคยบดแตงกวาให้ลูกมึงแดกไหม มึงก็บดกล้วยใช่ไหม
ครับได้ครับ
ซุ้มกูกินกล้วย
อืม
กูให้มันกินกล้วย
ครับ
มันก็เงียบไป <laughs> ไม่บดแตงกวาให้มันกิน
ครับ
กล้วย
พูดง่ายๆใครถามอาจารย์เนี่ยไม่ได้คำตอบที่ตรงเลย
เราเนี่ยเราเอาอะไรก็แล้วแต่นะท็อปนะ เน้นถึงหลักความจริง
ครับ
นะอย่าไปตามใครอย่าไปมีเยอะที่แบบ อวดอุตริกัน
อืม
เลี้ยงนี่กินมาแล้วนะกินผ่านมาแล้วนี่ผ่านกินก็มือมีให้กินเอานะมีให้กิน
ครับ อืม ครับ
ทีนี้ก็เลี้ยงละ
ครับ
จานเลี้ยงไง ผมบอกว่าเลี้ยงไก่ชน
อืม
ออกกำลัง
ครับ
นับวันจะปั้มจะอะไร
อ่า
ออกกำลัง
อืม
ออกกำลังยังไง
อ่า
เราก็ไม่รู้มันออกไง
ครับ
เราก็ต้องวงฟ้าง
อ่า
ออก ยังไงก็ได้ ขอให้ออกกำลัง
ครับ ครับ
อาจารย์ออกไงอ่ะ
อ่า
บอกก็โดดหลุม
อ่า
มันถาม
อ่าเดี๋ยวผมก็จะถามเหมือนกันเดี๋ยวให้ขั้นตอนก่อน
เราไง โดดหลุมโดดหลุม มันบอกมันไม่โดดหลุมเราเนื้อใจแล้วมึงมาถามกูทำไม มึงจะวิ่งจะโดดน้ำก็เรื่องมึงแต่มึงถามกูว่าอาจารย์
เออ กูเลี้ยงของกูอย่างเงี้ยเออเออ
แม่ท็อปเอ้ยถามกูว่าเลี้ยงยังไงพอกูบอกงี้มัน
เออ เออ
ทีแรกมันถามอยู่ๆมันเถียง
อ่า
ไอ้ทิพหายเอ้ย
แรกถามหลังๆเถียงดีกูไม่ตบให้
ไอ้ห่าก็เราบอกงี้มันบอกว่ามันเลี้ยงงั้นก็มึงก็เลี้ยงไปที่กูไม่ได้ว่าอะไรมึงไงห่า
อ่า เออ
เอาไงก็ได้ท็อปดูที่ผลงาน
ครับ
เลี้ยงแล้ว นี่ไง
อ่า
นี่ไง
อืม
จำ
ครับ
เราทำแบบนี้
อืม
มันดีเว้ย
อ่า
ดีก็จำไว้
ครับ
เราลองทำแบบที่เขาทำกัน
อ่า
มันก็ ไม่ดีเราก็จะไปจำทำไมอ่ะบางคนก็บอกว่ายน้ำก็ลอง
อ่า
โดดหลุมก็ลอง
อ่า
ล่อวิ่งซุมอะไรก็ว่ากันไป
ครับ
นี่คือการออกกำลังไก่ทำไงก็ได้แต่อะไรชอบไม่ชอบอันนั้นเรื่องของคุณ
อืม ครับอืม
ถ้าคุณชอบอย่างนี้บางคนมาถึงบอก นี่ ไก่พม่า เลี้ยงยังไง
ครับ
ถามเรา
อ่า
เราก็บอก ก็เลี้ยงเหมือนไก่ทั่วไป
อ่า
มันบอกพม่าต้องงี้แย่ให้มันพม่ามันเตะ
เอาให้มันโดดให้เตะ
เตะ ผมบอก เลยตัวโง่ๆเห็นแม่งไหลหัวยังไม่แย่มันเตะไอ้เหี้ยปล่อยไปไหลก็ตีอยู่เงี้ยมันไม่ใช่หรอกมันเป็นสันดานของมัน
อ่า อืม
ก็เราเน้นแล้วไงให้ออกกำลัง
ครับ
ไม่ใช่ว่าจะต้องมาหัดมันไก่ชนน่ะ
อืม
ทั้งโลกเนี่ยมันหัดไม่ได้
ครับ
มันจะมาตามยุทธวิธีของมัน
อืม
บางคนบอกเราว่า เวลาล้อทำไมไม่ล้อมาทางฝา
อืม
ไอ้ไก่ตัวเนี้ยข้างฝามันไม่ค่อยกอด
อืม
มันชอบไหลไปอย่างงี้
ครับ
ไหล เราบอกงั้นไก่เชิงไม่ดีมึงก็หมุนแม่งก็กอดดีหมดไม่ใช่ มันเป็นมันเอง
สัญชาตญาณมัน
อย่าไป
ครับผม
ท็อปอย่าไปเอาอะไรแบบนี้มา
ครับ
จะมาเป็น ไอ้เรียกคนสอนไง
ครับครับ
คนสอน
อืม ก็คือ
ไม่ใช่ไม่ใช่
จริงๆไม่ใช่เลย
ไม่ใช่
ตามสัญชาตญาณมัน
ก็บอกแล้วไงที่เราคุยกันตั้งแต่ต้นไง
อ่า
มึงคัดมาไงมันก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่อ่ะ
อืม
ไก่ชน อย่างเทียไปปั้ม
ครับ
ฟังเขาคุยกันนะ
อ่า
เราไปยืนดูเขา เขาบอกโหเนี่ยข่าวที่แล้วก็ปั้มกับไก่แบบเนี้ย
อ่า
ยืนมาเราเก่งแหนบตีเก่ง เฮ้ย มึงทำไมไม่ลองไปปั้มกับไก่เชิงมั่งวะ
อืม
นี่เขาคุยกัน
ครับ
แต่กูได้ยินอยู่หลังกูนึก ก็มึงทำไมจะต้องไปปั้มไก่เชิงอ่ะ ก็ในเมื่อวันที่มึงเอาไปบ่อนมึงก็ไปหาตีไก่ตั้ง
อ่า
มึงไม่ต้องไปหัดแม่งหรอก
อืม
มึงไปคัดให้ดีไก่เนี่ยไม่ใช่เก่ง
อืม
แต่มึงอ่ะต้องเก่ง
ครับ
คนน่ะต้องเก่ง
ครับ
ซ้อมมาไงหัดมาไงต้องไปหาให้ได้
อืม
ถ้าหาผิดไม่เป็นไร
แล้วอาจารย์มองยังไงมองยังไงว่าอันนี้มันไก่เชิงอันนี้ไก่ตั้งมีลักษณะเทคนิคการมองไหม
ผิดไปแล้ว ไม่ได้ ไอ้ท็อปกูไม่มี
ครับแล้ว
ได้แต่คิดเอา
อ๋อคิดในใจ
ว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้นะ
อ๋อแต่ไม่ได้มีการันตีโดยตรงว่าไอ้นี่ต้องเป็นอย่างนี้อ๋อ
ไม่มี มึงอย่าไปเชื่อใคร
ก็คือที่บอกว่าไก่ตั้งไก่อะไรคือในใจอ๋อคิดเอา
คิดเอาแล้วก็ ดูเขาเรียกอะไรโบราณเขาเรียกห่อเถานะ
อ่าฮอเถาคืออะไรอาจารย์
มันจะลักษณะอ่ะ
อ่า
มันจะยืนมันจะเฮี้ยนตรงไหนอะไรยังไงคิดไป
อ๋อ ตามประสบการณ์เราตามจินตนาการเรา
การสอน ไม่มี
ไม่มี
ไปสังเกตเอาเอง
ประสบการณ์ล้วน
ถ้ามึงดูแล้วเข้าทางมึง เสร็จ
ๆอืม
แต่ถ้าหลุดทางถือว่าไอ้เหี้ยอ่านผิดเว้ย
อืมก็เสร็จอาจจะเสร็จเขาได้
พวกกูเขาเรียกอาจารย์เลย
อ่า
แปดริ้วเอ่ยชื่ออะไรอาจารย์จอย
อ่า
เก่งเก่งเลยเล่นมาด้วยกันเลยเพื่อนกันโตมาด้วยกันเก่ง
อ่า